หมีอุบลสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับไป ทดลองการใส่ กล้อง Reels นะครับว่ามันสามารถเฮ็ดหยังได้แน่นะครับ หากว่าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับผม เริ่มต้นนะครับก็เปิด Facebook ของเราขึ้นมานะครับ ในหน้านี้จะเห็นมีคำว่า Story อยู่ด้านซ้ายนะครับคำว่า Reels อยู่ด้านขวานะครับเอาจิ้มไปที่ Reels นะครับ ปั๊บ จากนั้นนะครับจะเห็นสี ชมพูนะครับส้มๆจะเขียนว่าสร้างคลิป Reels อยู่ซ้ายมือนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น หน้าจอที่โชว์คลิปวิดีโอของเราหรือไฟล์รูปที่เรามีในตัวเครื่องนะครับ ก็ด้านบนครับก็จะมีให้เลือกนะครับ มีกล้อง มีเพลง มี template แรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์รวมไปถึงฉากเขียวนะครับ อันนี้ให้เฮานะครับ เข้าไปที่กล้องนะครับ อันแรกนะครับ สีน้ำเงินนะครับ นะครับ จากนั้นเฮาก็สิถ่ายเจ้าของเองเฮาก็เปลี่ยนกล้องนะครับกลับมาเป็นหน้าตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ไล่มาจากด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีปุ่มกากบาทออกนะครับนี่ปุ่มนี้กากบาทออก ปุ่มนี้เปิดแฟลชนะครับ ปุ่มนี้เปิดแฟลช3ขีดขวามือนะครับ ลองเบิ่งครับ อ๋อจะเป็นรายงานปัญหานะครับ โอเค ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็คือเปิดเอาไฟล์วิดีโอที่เขามีหรือว่าไฟล์ภาพที่เขามีอยู่แล้ว ตรงนี้นะครับก็คือการ เขาเรียกว่า กลับกล้องนะครับ ระหว่างกล้องหน้ากล้องหลัง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพิ่มเพลงนะครับ เพิ่มเพลง ก็เลือกเพลงมาใส่นะครับ ความเร็วนะครับ ความเร็ว เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ ตั้งเวลาแล้วก็ฉากเขียวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนปุ่มนี้คือปุ่มเริ่มกดถ่ายนะครับ กล้อง Reels นะครับ ตอนนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้ ประมาณ 90 วินาทีนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่มเพลงตัวแรกบ่เอานะครับ ผมบ่เพิ่มเพลงนะ ความเร็วก็ลองจิ้มไปเบิ่ง ก็จะมีให้เลือกนะครับก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับ เอฟเฟกต์นะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์นะ มันจะมี คำว่าเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาบนหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆมาให้เราเลือกอยู่นี่นะครับ โดยการปัดแล้วก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปเลื่อนกลับมาได้นะครับ ถ้าเป็นตัวแรกนะครับลองเบิ่ง ตัวนี้สีก็จะ soft ลงนะครับ ออกโทนน้ำเงินนะครับฟ้า จะมีชื่อนะครับชื่อเอฟเฟกต์อยู่ด้านล่างนะครับ ชื่อผู้เฮ็ดเอฟเฟกต์มานะครับลองตัวที่ 2 ครับ ตัวนี้จะเป็นประมาณนี้ ตัวที่ 3 8K บ่มีหยังเกิดขึ้น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพแบบนี้ ผมลืมบอกไปครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องอยู่ ต่อเน็ตนะครับต่อเน็ตไว้ เป็นกรอบนะครับ เหมือนเรากำลังอยู่ในหนังเรื่องหนึ่งนะครับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเป็นฟิล์มแบบสมัยก่อนนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้สี ใส่เพลงแดนๆใส่เนาะคือสิม่วนอยู่เด้ ต่อมาครับ สีแบบแสงแดดเข้านะครับ สีผิวก็ดู ชมพูมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ ถัดมาอีกนะครับ โอ้โหนี่เหมือนรอยสัก เหมือนกับใช้นี่อันนี้เป็น ขอบนะครับกรอบรูปนะครับ อันนี้ก็ แบบว่าหวานแหววแบบผู้สาวนะครับ นี่ฉากหลังเป็น ผมจำชื่อเพิ่นบ่ได้ <laughs> ตัวต่อมาครับนี่ครับ มนุษย์ต่างดาว มีให้เลือกด้านบนอีกนะครับ มนุษย์ต่างดาว แว่นมันมนุษย์ต่างดาว <laughs> เป็นแว่นนะครับแว่น ก็จะประมาณนี้นะ เลื่อนมาเบิ่งอีกตัวใหม่นะครับตัวนี้ เอฟเฟกต์มันมีหลากหลายนะครับ ก็ลองไปเลือกใส่เบิ่งนะครับ ขอกลับมาใส่ตัวนี้ดีบ่ มันจะสวยๆหน่อย ตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาก่อนถ่ายนะครับ จะมี3วินะครับแล้วก็10วิ หรือเป็นแบบ นี่ครับก็เลือกเบิ่งเอานะครับ ความยาวในการบันทึกนะครับ90วินาทีนะครับตั้งเวลาได้ มาเบิ่งตัวนี้ครับบัดนี้ ครับฉากเขียวตัวสุดท้ายนะครับ ปั๊บ จะมีตัวนี้ขึ้นมาให้เลือกนะครับ ตัวนี้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ เราต้องมีเน็ตไว้ ผมจะลองเป็น ตัวนี้สีชมพูนี่ครับ เดี๋ยวแตะ ถ้าเพื่อนๆฉากหลังอยู่บ้านมันอาจสิ บ่ค่อยสวยงามหรือ อยากเปลี่ยนนะครับ อยากเปลี่ยนฉากหลังให้มันดูมีอิหยัง แตกต่างขึ้นมาก็ลองใส่ตัวนี้เบิ่งนะครับ ฉากหลังนี่ครับฉากเขียวนี่ครับ มันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์มาให้เรานะ นี่จะเหมือนที่เราอยู่ เขาบอกให้หมุนได้อ๋อโอเคนะครับหมุนภาพเราได้นะ หมุนวิดีโอของเราได้ประมาณนี้ ก็ลองไปเล่นเบิ่งนะครับ อันนี้อยู่เหมือนทะเลทรายเนาะ ประมาณนี้ ตัวถัดมานะครับ จะลอง ตัวนี้บ้างอยู่ต่างประเทศ โอเคนะครับ นี่คือ กล้อง Reels นะครับทำเพื่อนพร้อมแล้วนะครับ ที่จะใส่ ฉันจะใช้ฉากนี้นะครับ แล้วก็บรรยายหรือว่าเว้าอิหยังออกไปนะครับ ก็เริ่มกดปุ่มตรงกลางนี้ได้นะครับ มีเวลาให้หลายสุดก็คือ 90 วินาทีนะครับ ไปลองเล่นเบิ่งนะครับ นี่ก็คือการใช้งานของ กล้อง Reels นะครับ ถ้า เราบ่มีกล้องแบบที่ต้องไปตัดต่อหรือบ่มีเวลาได้ไปตัดต่อก็ลองตัวนี้ครับ เพิ่มเพลงได้ตั้งเพิ่มความเร็วได้เพิ่มเอฟเฟกต์ได้ ตั้งเวลาได้แล้วก็ ฉากหลังแบบสวยงามนะครับ นี่ก็คือ กล้อง Reels นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ